ไป กำลังจะไปวิ่ง 7 โมงจะครึ่งอยู่แล้ว อากาศเย็นมาก ไม่ไปไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะขี้เกียจ <laughs> ต้องบังคับตัวเองนะ ไปแล้ว เดี๋ยวมันจะสาย โอ้ เห็นพระอาทิตย์แล้วค่อยอุ่นขึ้นมาหน่อย จริงแล้วอยากจะวิ่งตรงนี้นะ แต่ว่าดูคนพาหมามาเดินเยอะเลยอะ เขาสร้าง <coughs> สะพานใหม่นะ เนี่ย เขาทำดีนะ สร้างสะพานใหม่ โอ้ ดีมากเลย เขาปรับปรุงไอ้ park แล้วก็ทำ bridge ทำสะพานใหญ่เลย โอ้ย ชอบมากอย่างเงี้ย รถข้ามได้ด้วย แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียตรงกับ park เพราะว่าคนจะต้องเอารถมาที่ park แน่ๆเลย แต่เขาคงคิดแล้วล่ะ คำนวณแล้วเขาอาจจะห้ามรถเข้า แต่ดีมากชอบมากเลย อากาศดีมาก สวยงามจริง นี่มาวิ่งที่นี่ค่ะ Showground อาทิตย์หน้าเขาจะมีงานประจำปีละ 3 วัน 3 คืน เขาตัดหญ้าอย่างสวยเลย เตรียมไว้จัดงานอาทิตย์หน้า เดี๋ยวจะมาลุยของกิน ตรงนี้เป็นโรงพักม้านะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า งาน showground ใช่ไหม เขามีโชว์สัตว์ด้วย โชว์ม้า แข่งม้าด้วย ม้าจะเต็มไปหมดนะตรงเนี้ย มาจากรัฐต่างๆ ก็ อุ้ย ร่วม 100 ตัวนะ กว้างมากนะ <coughs> โอ้ มีงาน 3 วัน 3 คืนนะ ทุกวันคนตึม โอ้ย รายได้ทุกปีนะของงานนี้นะ หนักมาก นี่นะ ตรงนี้เขาจะมีการซ้อมม้าตรงนี้ อันนี้ตรงโน้นนะ ตรงด้านหลังนู่นนะ ด้านหลังนู่น ที่เราให้ดูเมื่อกี้ เขาเป็นโรงพักม้า แต่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ซ้อมม้านะ ซ้อมม้าตรงเนี้ยนะ แต่ละคู่ที่จะซ้อมกันอะต้องวอร์ม เขาไม่เรียกซ้อมนะ เรียกวอร์ม เสร็จแล้วก็จะไปลงแข่งสนามจริงตรงโน้น ตรงโน้นนะ หลังต้นไม้ใหญ่เนี่ย เนี่ย ตระการตามาก มีโชว์ วูดโชว์ โชว์แข่งม้า แล้วก็มีงาน มีของกินอะไรต่างๆ มีเครื่องเล่น โอ้ย Can't wait เสร็จละ ไม่ได้วิ่งเยอะแยะ เพราะว่าอาทิตย์นี้อัดไปแล้ว 5 วันละ วันนี้เป็นวันที่ 6 ละ พรุ่งนี้พักร่าง 1 วัน อีกเท่าไหร่ วันที่ 5 เดือนหน้า 5 กรกฎาคม อีกเท่าไหร่ 3 วีค 3 วีคไปมาราธอนอีกละที่โกลด์โคสต์ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นไม่ได้ไปชนะอะไรเขานะ <laughs> ตื่นเต้นจะได้เห็นนักวิ่งตัวจริง เห็นทุกครั้งแหละที่ไปมาราธอนอะ แล้วก็มีความสุขด้วย เราชอบ ก็จะกลับบ้านละ อากาศหนาวมากนะ เห็นใส่อย่างเงี้ยหนาวมาก 6 องศานะเช้าเนี้ย วิ่งอะนะ ตอนเริ่มวิ่งนี่ โอ้โห โคตรหนาวเลย ตอนช่วงวิ่งอยู่นี่ก็อุ่น เพราะว่าเหงื่อมันก็ออกมากลบใช่ไหม ความร้อนระอุในร่างกาย พอหยุดปุ๊บ หนาวเลยเนี่ย ขนลุกเงือกเงือกเลย <coughs> ไปละ ไปกลับละ